Good afternoon ครับ สวัสดีครับ พบกับผมทศธรรมเปี่ยมสมบูรณ์หรือพี่ทศนะครับ ในรายการ Variety Chris Show วันนี้ของเราคือรายการ Good Afternoon นะครับ ซึ่งเราได้พาน้องๆ มาร่วมกันเปิดสมองประลองคำศัพท์นะครับ น้องๆที่มาวันนี้เนี่ยก็จะได้ทั้งความรู้และความสนุกนะครับผม ซึ่งภายในเวลาครึ่งชั่วโมงเนี่ยท่านผู้ชมก็จะได้ความรู้มากขึ้นและก็ความสนุกด้วยนะครับถ้างั้นเราไปรู้จักกับน้องๆ 10 คนดีกว่านะครับ เชิญเลยครับน้องๆครับ เอาละครับ เริ่มที่น้องคนแรกเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ น้องชื่ออะไรครับ
My name is สุพนัทวงศ์มิตรไมตรี
อ๋อ Nice to meet you และชื่อเล่นล่ะครับ
And nickname is May.
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ น้องเมฆครับ คนต่อไปอะครับ
My name is พรภูวนัทเมตตาประเสริฐ My nickname is Pooh.
อ๋อ How old are you?
10.
อ๋อ10 ขวบใช่ไหมครับ คนต่อไปอะครับ น้องผู้หญิงน่ารักจังเลย น้องชื่ออะไรเอ่ย
Good afternoon. My name is Pimpishia Pagamase. My nickname is Nurse. I'm studying at Ramkhamhaeng Advanced International School in grade 5. I'm 10 years old.
Nice to meet you, nurse, and welcome
Nice to meet you too.
welcome to the show. Good afternoon. <laughs> และคนต่อไปครับ น้องชื่ออะไรเอ่ย
Good afternoon. My name is Supavit Sarmani.
ครับ And what is your nickname?
My nickname is Ka.
กล้าก็แปลว่ากล้าหาญเป็นภาษาอังกฤษก็แปลว่า brave นะครับ Nice to meet you.
Nice to meet you too.
และน้องล่ะครับ สวัสดีครับ
My name is Vichinan Kantanantha. My nickname is Winnie.
Winnie.
I am 10 years old.
Nice to meet you, Winnie. เอาละครับ และน้องคนผู้หญิงข้างหลังนะครับ
My name is นิชกาเลิศโสภาพร หรือน้องเมจิกค่ะ อยู่ I study at
น้อง เมจิกนะครับ
อมาตยกุล School, 12 year old.
อ๋อน้องคนต่อไปสวัสดีครับ
Hello, my name is Benya Paraktong. I study at สารสาสน์วิเทศร่มเกล้า School. My nickname is Jean.
จีนน้องคนต่อไปอะครับ
Good afternoon.
สวัสดีครับ
My first name is Pat Paiboon. My last name is Nasapat. My nickname is Boss. I study at Pathai Udom Suksa School. I am 10 years old.
10 years old โอเคแล้วก็น้องคนต่อไปอะครับ
Good afternoon. My name is Jessica Chantara Ind. My nickname is Magico. I study at Panya Patanakan School.
And last but not least คนสุดท้ายของเราน้องอะไรเอ่ยครับ
Good afternoon. My name is Mes Yam Wichiancharoen. I am study at Sathit Prasat School.
ครับผม
I am 10 years old.
เยี่ยมมากเลยและนี่ก็คือน้องๆทั้ง10คนของเรานะครับผมขอเสียงตบมือให้น้องๆหน่อยครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับถ้างั้นเราไปเริ่มเกมแรกของเราเลยครับเกมแรกวันนี้ก็คือเกม Mixing Words ไปพบกันเลยครับ
สำหรับรอบ Mixing Words จะมีอักษรภาษาอังกฤษให้ทั้งหมด 10 ตัวอักษร ภายในเวลา 60 วินาที เด็กๆทั้ง 10 คนจะต้องผสมอักษรเหล่านี้ให้เป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่มีความหมายให้ได้มากที่สุด โดยห้ามใช้ตัวอักษรซ้ำในแต่ละคำ โดย 1 ตัวอักษรจะเท่ากับ 1 คะแนน น้องที่ได้จำนวนคำและตัวอักษรมากที่สุด 3 คน จะได้ผ่านเข้ารอบต่อไป
เอาละครับก็ทราบกติกาของเกมแรกของเรานะครับเกม Mixing Words ครับผมน้องๆครับน้องๆพร้อมไหมครับ พร้อมครับไปดูตัวอักษรดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ เอาละครับก็มีตัวอักษร10ตัวนะครับมีเวลา60วินาทีน้องๆพร้อมไหมครับพร้อมครับถ้างั้น go เอาละครับโอ้โหทุกคนตั้งใจกันใหญ่เลยใช้ตัวอักษรเยอะๆนะครับน้องๆครับโอ้ทุกคนตั้งใจกันจริงๆเลย ไม่มีใครสนใจพี่เลย มัวแต่ดูคำดีแล้วครับดีแล้วครับ อีก10วินาทีครับทุกคนครับ เอาละครับ5 4 3 2 1หมดเวลาครับผมเป็นไงบ้างครับ
ยากค่ะ
ยากไหมครับ
ยาก
น้องเมฆเป็นไงบ้างครับ
ยากครับ
ยากเหรอครับยากนี้เพราะว่าเรามีเวลาที่น้อยใช่ไหมครับเวลาแค่60วิใช่ไหมครับผมน้องเนิร์สเป็นไงครับง่ายใช่ไหม easy ใช่ไหม
ก็ยากค่ะแต่ว่าหนูก็พยายามทำให้ดีที่สุดแล้วค่ะ
วิทนี่เป็นไงครับ
เวลามันไม่พอ
<laughs> เป็นเรื่องเวลานะครับเรื่องเวลา60วิเนี่ยอ่ะและน้องเมจิกอะครับ
ยากค่ะ
ยากใช่ไหมครับ
แต่ก็สนุกดี
สนุกใช่ไหมโอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเอาละครับคราวนี้ทศก็ได้ผลคะแนนของน้องๆทุกคนแล้วนะครับทีนี้เรามาดูเลยว่าใครที่จะเป็นคนเข้ารอบไป3คนนะครับผมคนแรกที่จะได้ผ่านเข้ารอบต่อไปก็คือ น้องเมธครับยินดีด้วยครับ เชิญมาข้างหน้าเลยครับครับผมยินดีด้วยนะครับน้องเมธน้องเมธได้38คะแนนนะครับผม
เยอะเกินแล้ว
38คะแนนครับ
ไม่มั่นใจ
พี่ไม่ได้พูดเล่นครับอันนี้ของจริงครับน้องเมธจะได้ผ่านเข้ารอบต่อไปครับเอาละครับต่อไปคนที่2นะครับผม คนที่2ก็คือน้อง เมจิโกะครับผมยินดีด้วยครับน้องเมจิโกะน้องเมจิโกะได้36คะแนนนะครับโอ้โหสูสีกว่าน้องเมฆเลยนะครับผมเอาละครับคนสุดท้ายก็คือน้อง
บอสหรือเนิร์ดบอสหรือเนิร์ด
บอสครับผมยิน้ดีด้วยคร
โอ โหกินัสามอ่ะ
บ เชิญมาข้างหน้าเลยครับน้องบอสครับ
สามสาม
และก็สำหรับน้องคนอื่นนี่ก็คือคะแนนที่เหลือของน้องๆนะครับ โอ้โห มันสูสีกันจริงๆเลยครับดูสิน้องๆทุกคนเนี่ยเก่งหมดเลยแต่บางคนเนี่ยที่อาจจะไม่ได้คะแนนสูงเพราะเวลาเนี่ยมันสั้นมันน้อยมากต้องขอเสียงตบมือให้น้องๆหน่อยครับ เอาละครับแล้วเรามาดูซิว่าน้องเมฆน้องเมจิโกะและน้องบอสได้คำอะไรบ้างถึงได้ผ่านเข้ารอบต่อไปครับเริ่มที่น้องเมฆเลยนะครับผม โอ้โห เก่งจริงๆเลยน้องเมฆได้คำว่า orange ด้วยนะครับแล้ว orange ภาษาไทยทราบไหมครับว่าแปลว่าอะไร
ส้มครับ
โอ้โหแล้วคิดได้ไงครับคำว่า orange เนี่ยครับ
ตอนแรกมันมีคำตัวหนังสือ ORAN ผมเลยถึง คิดถึงส้มที่ภาษาอังกฤษว่า orange ครับ
โอ้โห
ซึ่งตอนหลังก็มีตัว G กับตัว E ด้วย
ใช่ครับขอเสียงตบมือให้น้องเมฆหน่อยครับ เอาล่ะครับมาดูคำของน้องเมจิโกะครับผมโอ้น้องเมจิโกะก็ได้คำว่า orange เหมือนกันนะครับแล้วก็โอ้โหมี rain ด้วยนะครับ rain นี่ที่แปลว่าฝนใช่ไหมครับ
ค่ะ
เก่งมากเลยงั้นขอเสียงตบมือให้น้องเมจิโกะหน่อยครับ เอาล่ะครับและน้องคนที่3ก็คือน้องบอสนะครับผมน้องบอสได้รับไป33คะแนนครับเก่งจริงๆเลยแต่มีคำหนึ่งที่แปลกออกไปจากเพื่อนๆนะครับคือคำว่า nest nest ที่แปลว่ารังใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็มีอีกคำหนึ่งที่คล้ายๆว่า nest นะครับที่แปลว่า net net ภาษาไทยแปลว่าอะไรเอ่ยเก่งมากเลยครับและคิดได้ไงเนี่ยคำว่า
แปลว่าตาข่าย ตาข่ายครับ
net เหมือนกันเนี่ยครับ
ก็ตอนแรกนะครับผมก็เจอ NET อะครับนั่นแหละครับเป็นตาข่ายแล้วผมก็เจอตัว S จำได้แล้วผมก็คิดได้เลยครับว่าจำได้แล้วว่า NEST นี่ก็แปลว่ารังนกก็เลยเขียนมาอีก
อ๋อซึ่งคิดคำว่าเน็ตก่อนใช่ไหมครับโอ้เก่งจริงๆเลยครับเอาละครับนี่ก็คือน้อง3คนที่จะผ่านไปเข้ารอบต่อไปนะครับจะมีน้องเม่น้องแมจิโกะและก็น้องบอสแต่ก่อนที่เราจะไปแข่งเนี่ยรายการ
คำหนึ่งครับ ครับ
Good Afternoon ก็มี Oxford Dictionary ครับเป็น Dictionary ภาษาอังกฤษมอบให้น้องๆทั้ง3คนเลยครับ เอาละครับไปพบกับกติกาของ Around the World เลยนะครับไปเลยครับ
สำหรับรอบ Around the World พิธีกรภาคสนามของเราจะพาน้องๆไปเรียนรู้คำศัพท์จากสถานที่ต่างๆ หรือสิ่งรอบๆตัว หลังจากนั้นน้องๆทั้ง 3 คนจะต้องทายคำศัพท์จากสถานที่นั้นๆ ซึ่งน้องๆมีเวลาคนละ 7 วินาที โดยรอบที่ 1 มี 9 ภาพ น้องที่ได้คะแนนต่ำสุด 1 คนจะตกรอบไปก่อน และน้องอีก 2 คนจะต้องเล่นในรอบที่ 2 ซึ่งมี 6 ภาพ เพื่อให้ได้ผู้เข้ารอบเพียงคนเดียวที่จะไปชิงโบนัสจากทางรายการ
เอาแล้วนะครับคราวนี้น้องๆก็ได้เห็นกติกาของเกม Around the World แล้วนะครับไปพบกับพี่แบงค์ดีกว่าว่าวันนี้พี่แบงค์จะพาเราไปไหนเอ่ย
มัน Good afternoon ครับน้องๆ วันนี้เราอยู่ที่ตลาดผลไม้กันครับน้องๆมาช่วยพี่แบงค์เลือกผลไม้ทานกันดีกว่าครับ ชอบเลยชอบส้มส้ม น้องครับ เห็นไหมครับป้ายนี้เขียนบอกว่าแอปเปิลลูกละ 12 บาท คำว่าบาท ในภาษาอังกฤษนะครับที่เป็นสกุลเงินบาทของเราเขียนว่า BAHT ไม่ใช่ BATH นะครับ ถ้า BATH จะอ่านว่า bath แปลว่าการอาบน้ำนะครับ นี่ น้องๆครับเลือกดูผลไม้กับพี่แบงค์จุใจแล้วสำหรับตอนนี้เป็นเวลาของน้องๆแล้วนะครับกับช่วง Around the World ครับ
เอาล่ะขอบคุณมากเลยนะครับพี่แบงค์วันนี้พี่แบงค์ก็ได้พาเราไปที่ตลาดผลไม้นะครับผมน้องๆ3คนครับพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วครับ
โอเคทีนี้เราเริ่มที่น้องเมธก่อนเลยนะครับน้องเมธไปดูซิว่าคำของน้องเมธเนี่ยจะเป็นอะไรครับ โอ้โห มีทั้งสีเขียวและสีแดงนะครับถ้าน้องเมธพร้อมก็ ready go
Apple ครับ APPLE ครับ
ถูกต้องนะครับเก่งมากเลยครับน้องเมธรับไปเลยครับ1คะแนนแล้วนะครับ เอาละครับคนต่อไปก็น้องแมจิโกะนะครับไปดูซิว่าน้องแมจิโกะจะได้ภาพอะไรเอ่ยพร้อมนะครับงั้นก็ ready go
Papaya PAPAYA ค่ะ
โอ้โหโอ้โห2วินาทีตอบได้เลยเหรอครับโอ้เก่งมากๆเลยครับพาพยานะครับ
พี่บอสสู้
PAPAYA และน้องเมจิโกะทราบไหมครับว่าภาษาไทยพาพยาเขาเรียกว่าอะไรครับ
มะละกอค่ะ
ถูกต้องนะครับชอบกินไหมครับมะละกอ
ชอบค่ะ
เหรอครับอ๋อมันดีสำหรับสุขภาพด้วยนะครับช่วยในการขับถ่ายนี่เองนะครับโอเคต่อไปก็ตาของน้องบอสน้องบอสพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
งั้นไปดูภาพต่อไปของน้องบอสเลยนะครับ พร้อมนะครับงั้น ready go
Coconut ครับ COCONUT
ถูกต้องครับ เก่งมากเลย Coconut C O C O N U T ทีนี้กลับมาที่น้องเมธใหม่นะครับ ทุกคนตอนนี้ได้ 1 คะแนนเสมอกันแล้วนะครับเอาละครับน้องเมธครับ ตาน้องเมธแล้วนะครับ น้องเมธพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ไปดูภาพต่อไปของน้องเมธเลยครับ งั้น ready go
Pineapple Pineapple.
ถูกต้องครับ เก่งจริง ๆ เลย pineapple กดได้เร็วจริง ๆ เลย และ pineapple ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรครับ
สับปะรดครับ
ถูกต้องครับ มาที่ตาน้องเมจิโกะนะครับ อ่ะไปดูภาพต่อไปของน้องเมจิโกะเลยครับ พร้อมนะครับเทียน ready go
Watermelon WATERMELON.
ถูกต้องครับ เก่งจริง ๆ เลย โอ้โห มีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นเลย เอาละครับ ตาน้องบอสแล้วนะครับ งั้นไปดูภาพต่อไปดีกว่าว่าภาพต่อไปของน้องบอสเนี่ยจะเป็นอะไรเอ่ย
โอ้ย
ready
Rose apple ครับ
go
ROSEAPPLE ครับ
Correct ครับผม ถูกต้องจริง ๆ ครับ เก่งมาก ๆ เลยครับ โอ้ น้องบอส Rose Apple นะครับ R O S E A P P L E และ Rose Apple ภาษาไทยนี่คือ
ชมพู่ครับ
และชอบกินชมพู่ไหมครับ
ชอบมากครับ เพราะมันหวานแล้วมันก็มีประโยชน์มากด้วยครับ
ใช่ไหมครับ ใช่ครับ และประโยชน์ของมันคืออะไรน้องบอสทราบไหมครับ
ส่วนใหญ่แล้วมันก็จะช่วยในระบบขับถ่ายด้วยครับ
ใช่ครับ เก่งมาก ๆ เลยครับ เก่งมาก ๆ เลยน้องบอส น้องบอสก็รับไปแล้วอีก
ฉี่จะไหล
1 คะแนนนะครับ ตอนนี้ทุกคนก็มี 2 คะแนนเท่ากันหมดเลยนะครับผม เอาละครับ กลับมาที่น้องเมฆใหม่นะครับ ไปดูภาพต่อไปของน้องเมฆนะครับ โอ้
อะไรอ่ะ
อันนี้พี่ยอมรับเลยว่ามันยากหน่อยนะครับ น้องเมธแต่พี่เชื่อว่าน้องเมธทำได้ Ready go
ยอมแพ้ฮะ
เอาลองสะกดหน่อยสิครับ P อะไรเอ่ย
PALL ไม่รู้แล้วยอมแพ้ครับ
<laughs> หมดเวลาแล้วนะครับ น้องเมธไม่เป็นไรครับ งั้นเรายกไปที่ให้น้องแมจิโกะดีกว่านะครับ น้องแมจิโกะพร้อมนะครับ
ไม่พร้อมค่ะ
ไม่พร้อมเหรอครับ ไม่รู้เหรอครับ จะลองทายดูไหมครับ น้องแมจิโกะเผื่อทำได้ You never know until you try. โอเค ready go
พี่อะไรไม่รู้ค่ะแล้วก็เอา
<laughs> P P และอะไร อ๋อหมดเวลาแล้วนะครับ น้องแมจิโกะทีนั้นเรายกไปให้น้องบอสดีกว่านะครับ
เขารู้แค่ PO แค่นั้นแหละขี้เกียจลง
น้องบอสนะครับพร้อมนะครับ
อันนี้ก็คิดไม่ออกเหมือนกันเดี๋ยวลองเดาดูไปก่อน
ได้ครับ พร้อมนะครับ ready go
PHEALE
โอ้โหเกือบแล้วครับ ลองใหม่สิครับ
เออ PHEALE.
โอ้ยปรากฏว่าไม่ใช่นะครับ น้องบอสแล้วก็หมดเวลาแล้วครับ เอางี้ดีกว่า เราลองไปถามน้องๆข้างหลังสิครับ
เออไม่รู้อ่ะ
น้องแมจิกครับ
POMELO.
Correct ถูกต้องครับ POMELO นี่เองนะครับ Pomelo ก็แปลว่าส้มโอนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ งั้นกลับมาที่น้องเมฆใหม่นะครับ โอเค ไปดูภาพต่อไปเลยครับ
อีกละ
Ready go.
DURAIN.
ผิดนิดหน่อยครับ
DURA
ผิดนิดหน่อยนะครับน้องครับงั้นพี่ยกไปให้น้องแมจิโกะนะครับน้องแมจิโกะพร้อมนะครับ Ready go.
Durian DURIAN.
ถูกต้องนะครับ Durian DURIAN เก่งมากเลยครับน้องแมจิโกะครับ น้องบอสครับตาน้องบอสนะครับไปดูภาพต่อไปของน้องบอสเลยนะครับ Ready
กัวว่าครับ
go.
GUAVA ครับ
เป็นคำตอบที่ correct ครับผมถูกต้องครับยินดีด้วยนะครับก็มีน้องแมจิโกะกับน้องบอสเข้าไปในรอบต่อไปนะครับส่วนน้องเมธเราก็ต้องจากกันไปก่อนนะครับแต่ขอเสียงตบมือให้กับน้องเมธด้วยครับ โอเคครับรอบต่อไปของ Around the World นะครับก็มีน้องแมจิโกะกับน้องบอสนะครับผมไปพบกับพี่แบงค์เลยนะครับว่าพี่แบงค์จะพาเราไปไหน
วันนี้เราอยู่ที่ตลาดครับ ผักเยอะแยะมากมายเลยนะครับน้องๆครับ ผักเนี่ยนะครับคำพูดของผักก็คือ vegetable นะครับไม่ใช่ vegetable นะครับอันนั้นผิดนะครับนะนี่มาดูตรงนี้ นี่ครับมันฝรั่ง potato อันนี้คือแตงกวา เห็ดนะเห็ด อู้ น้องๆครับ ที่เห็นอยู่นี่คืออะไรรู้ไหมครับ นี่คือมะนาวมะนาวในคำศัพท์ภาษาอังกฤษคือ lime นะครับ ถ้าเป็นเลมอนจะเป็นลูกสีเหลืองๆแบบที่ชาวต่างชาติเขาชอบใช้กันนะครับทั้ง lime และเลมอนนะครับเมื่อคั้นออกมาแล้วนะครับจะได้เป็นน้ำมะนาวนั่นคือเลมอนเนดครับ ใบแมงลัก ผักชี เป็นไงครับเด็กๆได้รู้จักคำศัพท์กันไปเยอะแยะมากมายเลยนะครับและถึงตอนนี้ได้เวลาสำคัญของเด็กๆแล้วกับ Around the World ครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่แบงค์วันนี้พี่แบงค์ก็พาเราไปดูที่ตลาดผักนะครับโอเคครับจะเริ่มที่น้องแมจิโกะก่อนนะครับพร้อมไหมครับน้องแมจิโกะครับ
พร้อมค่ะ
งั้นไปดูรูปแรกของน้องแมจิโกะเลยนะครับ เอาละครับน้องแมจิโกะสี่อักษรนะครับน้องแมจิโกะพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
Ready go.
Corn CORN
Correct ถูกต้องครับ corn C O R N ซึ่งภาษาไทยก็แปลว่าน้องแมจิโกะครับ
ข้าวโพดค่ะ
ถูกต้องนะครับข้าวโพดครับและอย่าลืมนะครับว่ามันมี baby corn ด้วย baby corn นี่คือเป็นข้าวโพดแท่งเล็กที่กินไปทั้งหมดทั้งแท่งได้เลยนะครับแต่ว่า corn อันนี้เนี่ยมันเป็น corn อันใหญ่ซึ่งตรงกลางนี่เรากินไม่ได้นะครับผมเอาละครับต่อไปก็ตาน้องบอสแล้วครับผมน้องบอสรูปต่อไปขึ้นเลยครับ Ready Go
Potato ครับ P O T A T O ครับ
Correct ถูกต้องนะครับ น้องบอสครับ potato P O T A T O potato ภาษาไทยนี้ก็คือ
มันฝรั่งครับ
และมันฝรั่งเอามาทำเป็นอะไรได้บ้างครับ
ก็
French fry ใช่ไหมครับ
ครับ
เนี่ยแล้วชอบกิน French fry ไหมครับ
ก็ชอบครับ แต่ก็กินนานๆทีครั้งเพราะว่าเขาใช้น้ำมันที่ซึ่งแบบว่าเป็นไขมันซึ่งมีพลังงานมากทำให้เราอ้วนได้เหมือนกันครับ
อ๋อเก่งมากเลยครับเอาละครับไปดูภาพต่อไปนะครับของน้องแมจิโกะน้องแมจิโกะพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
งั้นไปดูภาพต่อไปเลยครับ Ready go
Mushroom MUSHROOM.
Correct ถูกต้องครับ mushroom เอาละครับกลับมาที่ตาของน้องบอสนะครับโอเคครับงั้นมาดูภาพต่อไปของน้องบอสเลยนะครับ Ready
ครับ
โอเค go
Cucumber ครับ C U C U M B E R ครับ
Correct ถูกต้องครับน้องบอสครับ cucumber นี่เองและ cucumber ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรครับ
แตงกวา แตงกวา แตงกวาครับ
ครับผมกลับมาที่น้องแมจิโกะใหม่นะครับโอเคครับไปดูภาพต่อไปของน้องแมจิโกะเลยนะครับ Ready go
Tomato TOMATO.
Correct โอ้โห น้องแมจิโกะเก่งจริงๆเลย Tomato เนี่ยออกเสียงได้2แบบออกเสียง tomato หรือ tomato ก็ได้แต่ความหมายเดียวกันแล้วก็ผักชนิดเดียวแล้วแต่ว่าเราจะออกเสียงยังไงนะครับพี่ออกเสียง tomato และน้องแมจิโกะออกเสียงไงครับ
Tomato.
tomato ใช่ไหมครับซึ่งการออกเสียงต่างกันแต่ความหมายความเดียวกันเลยครับผมเอาละครับมาถึงภาพสุดท้ายแล้วนะครับน้องบอสครับภาพนี้สำคัญมากเพราะว่าถ้าเกิดน้องบอสถูกเนี่ยเราก็จะไปดูน้องบอสกับน้องแมจิโกะอีกภาพหนึ่งนะครับเธอพร้อมแล้วไปดูภาพต่อไปเลยครับ Ready go
Lettuce ครับ L E T T E C E ครับ
น้องบอสครับเกือบแล้วครับลองอีกรอบหนึ่งลองอีกรอบหนึ่งโอ้น้องบอสครับ เกือบแล้วนะครับ คำว่า lettuce เนี่ยถูกครับแต่สะกดเนี่ยพลาดไปนิดเดียวเองครับ
C E
lettuce นี้ก็สะกด L E T T U C E ครับผม เอาละครับขอเสียงตบมือดังๆให้กับน้องบอสหน่อยครับที่มาได้ถึง top 2คนสุดท้ายนะครับน้องบอสครับน้องบอสเก่งจริงๆนะครับและมันพลาดไปนิดเดียวเองเอาละครับเกมสุดท้ายของเรานะครับเกม crossword bonus ซึ่งจะมีน้องแมจิโกะมาแข่งนะครับผมแล้วก็อาจจะได้ทุนการศึกษาไปด้วยนะครับผมโอเคครับน้องแมจิโกะพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
งั้นไปเกมสุดท้ายของเราเลยครับเกม crossword bonus ครับ
ในรอบ crossword bonus จะมีคำศัพท์ทั้งหมด 9 คำ ภายในเวลา 180 วินาที น้องจะต้องฟังคำใบ้ และสะกดคำศัพท์เหล่านั้นให้ถูกต้อง ถ้าไม่มั่นใจ สามารถข้ามไปคำต่อไปได้ โดยแต่ละข้อมีมูลค่าข้อละ 1,000 บาท ถ้าตอบถูกครบทั้ง 9 ข้อ จะได้สิทธิ์เล่นในคำถามข้อที่ 10 โดยเป็นคำถามจากแขกพิเศษ ซึ่งถ้าตอบถูกจะได้รับทุนการศึกษามูลค่า 15,000 บาท
เอาละครับ คราวนี้น้องเมจิโกะก็ทราบกติกาแล้วใช่ไหมครับ ของเกม Crossword Bonus วันนี้ครับ
ค่ะ
โอเคครับ ทีนี้เราไปดูโครงสร้างของ Crossword ดีกว่านะครับเอาละครับ น้องเมจิโกะมี 180 วินาทีก็เท่ากับ 3 นาทีนะครับ เพื่อที่จะตอบ 9 คำให้ได้นะครับผม โอเคครับคำแรกก็คือคำขึ้นต้นด้วย W ปิดท้ายด้วยตัว E เทิดพร้อมเมื่อไหร่ พี่ทศจะอ่านคำใบ้ให้น้องเมจิโกะเลยนะครับ พร้อมแล้วนะครับ
พร้อมค่ะ
งั้น ready go คำแรกนี่ก็คือต้อนรับอย่างดีเต็มที่ด้วยใจ
ข้ามค่ะ
ข้อที่ 2 ก็คือ ลูกทีมลูกเรือช่วยเหลือร่วมแรง
ข้ามค่ะ
ข้อที่ 3 คือ เปิดได้ปิดได้มีไว้ระบายลม
Windows.